ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดจาก Profender มาแนะนำให้เพื่อนๆฟังนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นโช้ครุ่นใหม่พร้อมสปริงนะครับสำหรับ Toyota Alphard และ Toyota Vellfire นะครับ มาดูว่าโช้ครุ่นใหม่ของทาง Profender เนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เรามาดู ในส่วนของโช้คหน้ากันก่อนนะครับ ตัวโช้คหน้าของ Profender ตัวนี้เป็นแบบ strut ปรับเกลียวนะครับสำหรับโช้คชุดนี้จะเป็นโช้คที่เป็นความสูง standard ถึง load ประมาณ 30 มิลนะครับแล้วแต่เราว่าเราจะปรับเป็น standard หรือ load นะครับโดยการปรับ strut เกลียว ถ้าเป็นด้านหลังก็จะมีตัว strut ปรับตัวสปริงมาให้นะครับส่วนตัวโช้คหน้ารายละเอียดเองเป็นโช้คแบบ monotube ปรับฝั่ง rebound ได้ 16 ระดับแกนจะเป็นแกนขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแกน 22 มิลนะครับ ลูกสูบอยู่ที่ 46 มิล ด้านในจะมีสปริงเบรกระยะยืดเพิ่มเข้ามา เพื่อว่าจะช่วยให้การทำงานของโช้คได้นุ่มนวลขึ้นนะครับสำหรับโช้คหน้า โช้คหลังเป็น monotube เหมือนกันแต่แกนเดี๋ยวเปิดแกนให้ดูนะครับ แกนตัวนี้จะเป็นแกน 14 มิล ลูกสูบจะเป็นขนาด 46 มิลลิเมตรเหมือนกัน ปรับ rebound ได้ 16 ระดับเหมือนกันครับ พิเศษขึ้นมาเลยนะครับสำหรับ Profender ตัวนี้เบามากนะครับเนี่ยเบามาก เพราะว่าตัวกระบอกโช้คนี่เป็นอลูมิเนียมเกรด 6061 นะครับ ซึ่งป้องกันการกัดกร่อนนะครับ ระบายความร้อนได้ดีและป้องกันสนิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆใกล้เคียงกับโช้คเมืองนอก คล้ายๆกับ Fox ละนะครับ เอาง่ายๆว่า Fox เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระบอกโช้คที่เป็นอลูมิเนียม ซึ่งโช้คของคนไทยเราเองเดี๋ยวนี้พัฒนาไปไกลมากนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีรถเข้ามาติดตั้ง 1 คันนะครับ เป็น Toyota Alphard เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันตอนติดตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราติดตั้งและเสร็จแล้วนะครับสำหรับชุด Profender FITZ สำหรับ Toyota Alphard นะครับด้านหลังเราดูด้านหลังก่อนนะฮะด้านหลังโช้คที่ผมอธิบายว่าเป็นกระบอกอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ปรับได้ 16 ระดับตัวปรับนะครับจะต้องอยู่ด้านหน้ารถเสมอตอนที่เราติดตั้งไปนะฮะปรับเข้าปรับออกปรับแข็งอ่อน ตัวสปริงกับตัว strut สปริงด้านหลังนะครับตัวนี้ใช้ปรับสูงต่ำได้นะครับ ด้านหน้าก็จะมี strut ปรับเกลียวนะครับ ตัวโช้คพร้อมสปริงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงว่าปรับตรงไหน ตัวปรับความแข็งอ่อน ปรับ rebound ด้านหน้านะครับ จะอยู่บนซุ้มหัวโช้คด้านใน สามารถล้วงปรับได้จะเป็นหัวปรับตัวนี้นะครับ ครับหลังจากที่เราติดตั้งโช้คเสร็จแล้วก็ได้เวลาที่จะออกมาทดลองขับกันแล้วนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งโช้คชุดใหม่เข้าไปนะครับผมเองได้ออกมาลองกับ feeling โช้คติดรถโช้คเดิมเลยว่า feeling ของเจ้า Alphard รุ่นนี้เป็นยังไงถ้าถามผมความเห็นส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันก็นิ่มดีนะครับแต่ว่ามันนิ่มเกินไปมันค่อนข้างที่จะโคลงและย้วยเดินทางไกลๆเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ารถมันโคลงไปนะครับนี่แค่ขับออกมาเนี่ยรู้เรื่องเลยช่วงรอยต่อถนนตอนนี้เราวิ่งอยู่บนถนนคอนกรีตนะครับรู้สึกว่าเก็บได้เนียนเนียนดีมากผมปรับอยู่ที่ค่ากลางทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะก็คืออยู่ที่ประมาณเบอร์8เพราะว่าโช้คมันปรับได้ถึง16ระดับนี้เราลองค่ากลางก่อนว่าลักษณะของการปรับแบบนี้ ให้ผลยังไงนะครับขับช้าผมรู้สึกว่ามัน firm ขึ้นพอสมควรนะครับเดี๋ยวไปหาที่โล่งๆซัดยาวๆดูนิดนึงนะครับว่าในย่านความเร็วที่สูงๆโช้คตัวนี้ตอบโจทย์ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็ความเร็วผมขับอยู่ประมาณที่120นะครับผมรู้สึกว่ามันแน่นแต่มันไม่กระด้างเรามีคอสะพานด้านหน้าปึ๊บ อาการดิ้นซ้ายดิ้นขวาผมว่ามันหาย 100% เลยนะครับสำหรับโช้คอัพตัวนี้คราวนี้เราก็มาถึงถนนใหญ่แล้วนะครับซึ่งเส้นนี้เป็นเส้นที่เราใช้ test รถเป็นประจำนะครับถนนค่อนข้างที่จะเป็นคลื่นเลยนะครับมีคอสะพานให้เรา test ให้เราทดสอบครบตรงนี้นะครับแต่ว่าความแตกต่างที่รู้สึกในย่านความเร็วตอนนี้ที่ขับอยู่ประมาณ 90 นะฮะรถข้างหน้ายังเยอะอยู่ก็ อาการดิ้นซ้ายดิ้นขวาแทบไม่มีเลยจากของเดิมๆติดรถนะครับสำหรับ โช้คชุดนี้ให้ความรู้สึกขับสบายขึ้นเยอะนะฮะ ตัวนี้แน่นผมว่าคุ้มกับการลงทุนสำหรับโช้ค Profender FITZ ชุดนี้นะครับลงทุนอีก 45,000 บาทได้ feeling ที่เปลี่ยนไปจากเดิมเยอะมากนะครับอย่างที่อธิบายไปว่ามีทั้งแบบความสูง standard และ load ซึ่ง load 30 มิลลิเมตรก็นิ้วนิดๆประมาณนี้นะครับครับตอนนี้เราก็ขับมาได้ประมาณสัก 15-20 กิโลเมตร น่าจะได้แล้วฮะก็ลองเหยียบดูทุกย่านความเร็วนะครับอย่างตอนนี้ ความเร็วอยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือว่าแน่นครับดีอาการโค้งอาการย้วยต่างๆจากเดิมๆผมว่า ดีขึ้นเยอะมากนะครับรถยนต์นั่งสไตล์นี้ทางเรา Gazzy 4x4 สุราษฎร์ธานีและ Gazzy 4x4 จังหวัดตรังนะครับเรามีให้บริการทั้งหมดสำหรับสินค้าโช้คคนไทยโช้ค Profender ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ออกมารองรับรถอีกหลายรุ่นนะครับซึ่งผมถือว่าคุ้มเงินขนาดนี้นะครับเซ็ตรถขนาดนี้ได้ feeling ที่ดีขึ้นเยอะมากนั่งสบายขึ้นผมกล้าการันตีเลยว่าเปลี่ยนไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับการทดลองขับหรืออะไรในรถรุ่นต่างๆเนี่ยอาจจะมีลูกค้ามาขับบ้างหรือว่าผมขับแล้วผมเล่าให้ฟังบ้างนะครับวันนี้พอดีลูกค้าเจ้าของรถคันนี้ท่านไม่สะดวกก็เลยต้องมานั่งขับเองแล้วก็เล่าให้ฟังกันเองนะครับสำหรับคลิปต่อไปฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้